คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ขอนำคุณผ่านประตูเวลามาค้นหาความรักด้วยกันในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะเพราะความรักความห่วงใยบวกกับความคิดถึงรายการด้วยรักกลับมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตรงนี้เช่นเคยนะคะมาพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่และดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะคุณผู้ฟังคะชีวิตของคนเรานะคะหลายครั้งต้องเจอกับปัญหามากมายหรือบางคนยากมากนะคะที่จะได้รับคำตอบที่บอกว่าปัญหาที่เจอนั้นแก้ไขได้แล้วบ่อยครั้งมากเลยทีเดียวที่เราต้องเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้วหาทางออกไม่เจอนะคะแล้วเราจะทำอย่างไรและที่สำคัญเมื่อเราเจอกับสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงไม่รู้ว่าต้องเจออะไรและอะไรที่รอเราอยู่ข้างหน้านะคะเราก็เกิดความกลัวใช่ไหมคะแต่พระเจ้าทรงบอกกับเราว่าอย่าให้เรากลัวนะคะให้เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระองค์จะทรงช่วยเราเองอีกสักครู่หนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะช่วงนี้เรามาทักทายกันด้วยเพลงที่บอกว่าอยู่ในพระหัตถ์พระองค์ค่ะ
พระองค์เป็นที่ลี้ภัย เป็นป้อมปราการเป็นที่พักพิงใจ ข้าสงบและไว้ใจในพระองค์ เมื่อความมืดมิดเริ่มเข้ามา อุปสรรคปัญหาไม่เคยหวั่นเพราะข้านั้นวางใจ ผู้ลี้ภัยในพระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัย เป็นป้อมปราการเป็นที่พักพิงใจ ข้าสงบและไว้ใจในพระองค์ เมื่อความมืดมิดเริ่มเข้ามา อุปสรรคปัญหาไม่เคยหวั่นเพราะข้านั้นวางใจผู้ลี้ภัยในพระองค์ ข้าร้องทูลออกพระนามพระองค์ในวันที่ทุกข์ใจจะร้องสรรเสริญเรื่อยไป เพราะพระองค์ทรงช่วยข้าไว้จากความปวดร้าวที่ลุ่มล้อมใจ ฉุดดึงมือข้าไว้ ให้อยู่ในพระหัตถ์ พระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัย เป็นป้อมปราการเป็นที่พักพิงใจ ข้าสงบและไว้ใจ ในพระองค์ เมื่อความมืดมิดเริ่มเข้ามา อุปสรรคปัญหาไม่เคยหวั่นเพราะข้านั้นวางใจก็ลี้ภัยในพระองค์ ข้าร้องทูลออก พระนามพระองค์ในวันที่ทุกข์ใจ จะร้องสรรเสริญเรื่อยไป เพราะพระองค์ทรงช่วยข้าไว้จากความปวดร้าวที่ลุ่มล้อมใจ ฉุดดึงมือข้าไว้ ให้อยู่ในพระหัตถ์ ข้าร้องทูลออก พระนามพระองค์ในวันที่ทุกข์ใจจะร้องสรรเสริญเรื่อยไป เพราะพระองค์ทรงช่วยข้าไว้จากความปวดร้าวที่ลุ่มล้อมใจ ฉุดดึงมือข้าไว้ ให้อยู่ในพระหัตถ์ ทุกหยดน้ำตาเหือดหายนั้นเป็นเพราะพระองค์ ฉุดดึงมือข้าไว้ ให้อยู่ในพระหัตถ์ พระองค์
เมื่อเราเจอกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ ให้เราร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์จะทรงช่วยเราอย่างแน่นอน เมื่อนะคะเราเจอกับปัญหาเหมือนกับเพลงที่ผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่ คุณผู้ฟังคะ ฟังเรื่องราวของดาเนียลในถ้ำสิงโตกันสักนิดหนึ่งนะคะ บางท่านก็เคยฟังแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยฟังนะคะ อาจจะลืมไปบ้างนะคะ หรือบางคนก็ไม่เคยได้ยินเลย เอาเป็นว่าเราลองมาฟังเรื่องราวของ ดาเนียลดูนะคะ เขาต้องเผชิญกับอะไรบ้าง กับสิ่งที่น่ากลัวที่เราเผชิญอยู่หรือเปล่านะคะ ในเวลาที่บาบิโลนเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของเปอร์เซีย ซึ่งตอนที่ดาเนียลก็แก่ชรามากแล้วนะคะ ท่านได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นเวลามากกว่า แปดสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ท่านได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย พระราชาดาริอัส พระราชาแห่งเปอร์เซียได้ทรงให้ความสำคัญต่อดาเนียลและได้ทรงแต่งตั้งท่านให้เป็นหัวหน้าของบรรดาอุปราช และอภิรัฐมนตรีคนอื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้บรรดาอุปราชมีความอิจฉาริษยาต่อดาเนียลเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงได้เสาะหาหรือหาวิธีนะคะ หาข้อผิดพลาดบางอย่างในชีวิตของดาเนียล แต่พวกเขาหายังไงนะคะ ก็ไม่พบความผิดพลาดข้อบกพร่องของดาเนียลเลย ดาเนียลเป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อ ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวว่าเราน่าจะหามูลเหตุฟ้องเขาหาเรื่องราวต่างๆที่จะเอาเรื่องดาเนียลนะคะ ก็หายังไงก็หาไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็ปรึกษากันนะคะ พวกอุปราชก็ปรึกษาว่าเราจะหามูลเหตุฟ้องเขาไม่ได้นอกจากนะคะ นอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของเขา พวกเขาจึงได้ไปหาพระราชาและทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระราชา บรรดาผู้ปกครองเมืองทั้งหมดทั้งสิ้นได้ตกลงกันว่า พระราชาสมควรจะได้ทรงตรากฎหมายและออกประกาศห้ามใน สามสิบ วันนี้ห้ามผู้หนึ่งผู้ใดทูลต่อพระเจ้าหรือมนุษย์อื่นใดนอกเหนือพระองค์ ถ้าผู้ใดไม่เชื่อฟังกฎนี้ก็ให้จับผู้นั้นโยนในถ้ำสิงเสีย พระราชาดาริอัสได้ตกหลุมแห่งแผนชั่วร้ายของคนเหล่านั้นด้วยการลงพระนามในหนังสือสำคัญนั้น แต่กฎหมายฉบับใหม่นี้ไม่สามารถทำให้ดาเนียลยกเลิกการอธิษฐานต่อพระเจ้าได้ ดาเนียลก็ยังไปที่เรือนของท่าน ที่ที่มีหน้าต่างห้องชั้นสองของท่านเปิดตรงไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และท่านก็คุกเข่าลงวันละสามครั้ง อธิษฐานและโมทนาขอบคุณพระเจ้าของท่าน ดังที่ท่านได้เคยกระทำมาก่อน และอุปราชคนหนึ่งที่ขี้อิจฉานะคะ ก็ได้แอบดูการกระทำของดาเนียลเมื่อพวกเขาเห็นดังนั้นก็รีบไปเข้าเฝ้าพระราชาดาริอัส และทูลพระองค์ว่ามีชายคนหนึ่งไม่ได้กระทำตามกฎหมายของพระองค์ ชายคนนั้นคือดาเนียลนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาได้อธิษฐานต่อพระเจ้าของเขาวันละสามครั้ง แล้วพระราชาจึงมีความเศร้าโศกและก็เสียใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ลงพระนามในกฎหมายฉบับนั้นแล้ว เพราะพระองค์ทรงรักดาเนียลมากนะคะ ดังนั้น พระองค์จึงได้พยายามตลอดทั้งวันเพื่อที่จะหาช่องทางและก็ช่วยเหลือดาเนียล ในตอนเย็นค่ะบรรดาอุปราชก็ได้มาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งและพวกเขาก็ทูลพระราชาว่าท่านได้ลงนามในกฎหมายฉบับนั้นแล้วและไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว แล้วในที่สุดนะคะพระราชาก็ได้บัญชาให้จับดาเนียลโยนลงไปในถ้ำสิงห์ตลอดทั้งคืนนั้นพระราชาก็บรรทมไม่หลับเลยนะคะพระองค์คิดว่าสิงห์เห็นดาเนียลและได้กลิ่นของเขาแต่ว่า นะคะไม่มีสิงห์สักตัวหนึ่งที่กัดหรือว่าทำร้ายดาเนียลเลย และในเวลาเช้ามืดนะคะของวันถัดมาพระราชาดาริอัสก็รีบไปที่ถ้ำสิงห์พระองค์ทรงเห็นแล้วก็ตรัสเรียกว่าโอ้ดาเนียลพระเจ้าของท่านได้ช่วยท่านไว้ให้พ้นจากสิงห์นั้นใช่ไหมนะและพระองค์ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงของดาเนียลนั่นเองดาเนียลทูลตอบว่าพระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์มาปิดปากสิงห์ไว้ข้าพระบาทจึงไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยเพราะว่าข้าพระบาทบริสุทธิ์และไม่ได้กระทำผิดสิ่งใดที่ผิดเลย พระราชาทรงโสมนัสนะคะอย่างล้นพ้นที่พระเจ้าของดาเนียลนะคะมาช่วยแล้วก็ พระราชาก็จับอุปราชเหล่านั้นโยนเข้าไปในถ้ำสิงห์และสิงห์ซึ่งอยู่ในอาการที่หิวกระหายก็ได้ทำลายพวกเขาทั้งสิ้นนะคะกัดกินพวกเขาหมดเลยในพระธรรมดาเนียลบทที่หกนั่นเองค่ะ
พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจพระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกั เรา เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา พระเจ้า ทรงเป็น ความสว่างทรงแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัว สิ่งใด
เพลงนี้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยนะคะ ชีวิตของเราคุณฟังคะ วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวของดาเนียลแล้วก็อดที่จะเสียวแทนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ความรักของพระเจ้าด้วยการที่ดาเนียลเป็นผู้รับใช้และเป็นผู้ที่รักพระเจ้า เป็นผู้บริสุทธิ์ พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์มาปกป้องคุ้มครองเขาให้พ้นจากอันตราย พระเจ้าทรงปกป้องดาเนียลจากปากของสิงโตนะคะ คุณผู้ฟังคะเราไม่จำเป็นต้องกลัวหากเราเป็นคนสัตย์ซื่อหากเราไม่ได้ทำผิดในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเอ็ดข้อสิบบอกกับเราว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเออเราจะช่วยเจ้าเออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราแม้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันจะทำให้เรากดดันสอนให้เราดำเนินชีวิตในทางที่ผิดสอนให้เราเป็นคนโลภสอนให้เราเอารัดเอาเปรียบและสอนให้เราสนใจในเรื่องของเงินทองบางครั้งด้วยความกลัวหากเราไม่ทำตามอย่างนั้นก็จะมีคนขู่เราหรือว่าหมายจะฆ่าเรานะคะหากเราไม่ร่วมมือกับเขา คุณผู้ฟังคะเรามีความเชื่อและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อพระเจ้าจะทรงปกป้องเรา ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะทำลายเราได้เมื่อเขาหว่านสิ่งไหนลงไปเขาก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้นเหมือนกับเรื่องราวในวันนี้สุดท้ายอุปราชเหล่านั้นที่กล่าวหาดาเนียลก็ถูกโยนในถ้ำสิงนะคะสุดท้ายก็ถูกสิงกัดกินจนตายหมดน่าเสียดายนะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์ก็เขียนชื่อที่อยู่นะคะส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะเมื่อเราได้รับจดหมายของคุณผู้ฟังแล้วเราก็จะส่งบทเรียนให้กับคุณทางไปรษณีย์นะคะอย่าลืมนะคะอยากจะปรึกษาอยากพูดคุยกับทีมงานของเรากดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิมศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดค่ะอยากจะได้รับชีวิตใหม่นะคะชีวิตที่หลุดพ้นจากเรื่องของยาเสพติดเราก็มีศูนย์ที่จะบำบัดให้กับคุณผู้ฟังนะคะไม่ว่าจะทั้งทางร่างกายและก็จิตใจและได้รับชีวิตใหม่ด้วยและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ปรึกษากับเรานะคะบอกกับเราผ่านทางทีมงานผ่านทางรายการด้วยรักกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะย้ำกันอีกทีหนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดค่ะพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักดิฉันอัมพาพรพร้อมกับคุณราชิตต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีค่ะ
จะขอรับใช้พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ จะหนักแค่ไหนมีพระองค์อยู่เคียงข้าง พระองค์เป็นกำลัง และช่วยนำทาง ข้าขอรับใช้เพียงพระองค์ เมื่อฉันได้ตัดสินใจ จะติดตามพระองค์ โปรดทรงนำให้พบกับน้ำพระทัย พระองค์ แม้ทนทุกข์ลำบาก จะเหนื่อยยากสักเท่าใด ชีวิตข้าขอรับใช้ พระองค์ ผู้เดียว ขอจงมั่นคง ในพระองค์ ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงเป็น กำลัง และการช่วยเหลือ จะขอรับใช้พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ จะหนักแค่ไหนมีพระองค์อยู่เคียงข้าง พระองค์เป็นกำลัง และช่วยนำทาง ข้าขอรับใช้เพียงพระองค์ จะขอรับใช้พระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ จะหนักแค่ไหนมีพระองค์อยู่เคียงข้าง พระองค์เป็นกำลัง และช่วยนำทาง ข้าขอรับใช้เพียงพระองค์ ถวายชีวิตเพียงพระองค์ ชีวิตข้าเป็นของพระองค์
คนน่าเศร้าคือคนที่ไม่เคยพบรักแท้ในชีวิต แต่คนที่น่าเศร้ากว่า คือคนที่พบรักแท้แล้ว แต่ไม่นานก็กลายเป็นแค่รักโปรโมชั่น แต่คนที่น่าเศร้าอย่างสุดๆ คือคนที่เคยรักกัน กลายเป็นคู่กัด คู่แค้น คู่อาฆาต และเป็นศัตรูกัน แล้วคุณล่ะคะ ความรักของคุณเป็นแบบไหน
ไม่ต้องเป็นแบบไหนหรอกครับ วันนี้เสียงสันติมีทางออก เรามีหนังสือดีๆแจกให้คุณไม่ให้เดินเข้าไปสู่สภาวะที่น่าเศร้า แต่จะนำไปสู่การมีชีวิตรักและครอบครัวที่มีความสุขตลอดไป
เขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรขอหนังสือ ถ้าคิดจะรักก็อย่าทำให้เสียใจ มาได้ที่ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ ห้าศูนย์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  หรือโทร ศูนย์ห้าสาม สองสี่สอง หกห้าสี่ ศูนย์ห้าสาม สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด แล้วคุณจะพบว่ารักแท้ไม่ได้อยู่ไกลตัวค่ะ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย